สำหรับใครที่ติดตามอาการป่วยของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร ตามเพจข่าวสารต่างๆ ก็คงจะทราบดีว่าสิ่งที่ท่านห่วงมากก็คือเรื่องของโรงพยาบาลสนาม ที่ตอนนี้ก็สำเร็จแล้วในหลายที่ เพราะได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วน หนึ่งในนั้นก็คือวัฒนาแฟคทอรี่ที่ท่านนายกวัฒนาบอกว่าได้ทำตามสัญญาที่ได้ให้ไว้กับท่านผู้ว่าแล้ว และอยากให้ท่านหายป่วยโดยเร็วค่ะ วันเสาร์นี้แล้วนะคะที่ทางโรงพยาบาลสนามวัฒนาแฟคทอรี่ส่วนเพิ่มเติม 1,000 เตียงจะพร้อมเปิดรับผู้ติดเชื้อโควิด-19 เข้ากักตัว ซึ่งตอนนี้งานโครงสร้างเกือบสมบูรณ์แบบ เหลือเพียงการเก็บรายละเอียดไม่มาก ทั้งงานด้านนอกคือการปรับภูมิทัศน์ และงานด้านในก็คือเรื่องการจัดวางเตียง ซึ่งทุกคนก็ทำกันอย่างเต็มที่ เพื่อให้ 1,000 เตียงนี้เกิดประโยชน์มากที่สุดส่วนโรงพยาบาลสนามจุดแรก 240 เตียงก็เดินหน้าดูแลผู้ป่วยกันอย่างเข้มข้น วัฒนาแตงมณีนายกอบต.พันท้ายนรสิงห์เจ้าของวัฒนาแฟคทอรี่ได้เล่าถึงความรู้สึก
ผมเนี่ย ได้ยินที่ท่านพูดกับผมนะครับว่าก่อนที่จะเข้าโรงพยาบาลเนี่ย
จากวันแรกจนถึงวันนี้ว่าสิ่งที่ทำนี้เกิดจากความตั้งใจของตนเองที่อยากช่วยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร
นายกนาครับ นายกนาต้องช่วยผมนะครับผมจะไม่ไหวแล้วนี่เป็นน้ำเสียงของท่าน
ให้ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้
ก่อนที่จะโทรหาท่านแล้วก็
นายกวัฒนายังเปิดเผยอีกหนึ่งเรื่องให้ฟังว่า
ไม่ได้รับสายกันนะครับ ก็มารู้ข่าวตอนหลังว่าท่านก็ป่วยเข้าโรงพยาบาล
ก่อนหน้าที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจะเข้ารับการรักษาตัวท่านได้โทรศัพท์มาพูดคุยกับตนเรื่องของโรงพยาบาลสนามว่าอยากให้สำเร็จและให้ตนช่วยทำให้เกิดขึ้นเพราะตัวท่านผู้ว่าเองก็รู้สึกเหนื่อยกับงานครั้งนี้เหลือเกิน ตอนนั้นเมื่อแผนการสร้างโรงพยาบาลสนามที่สวนน้ำพันท้ายต้องถูกพับไป ตนจึงหาคิดที่ใหม่ก็คือที่ดินในโครงการวัฒนาแฟคทอรี่และให้จังหวัดมาดูเรื่องความเหมาะสมจากนั้นจึงเริ่มลงมือทำทันทีแบบไม่คิดเรื่องอื่นคิดแต่เพียงว่าต้องช่วยงานนี้ให้สำเร็จเพราะได้รับปากกับท่านผู้ว่าไว้แล้วจากนั้นงานส่วนแรกจึงเริ่มขึ้นกับการปรับโกดังที่มีอยู่แล้วเป็นที่พักผู้ป่วยที่รองรับได้ 240 เตียง และในขณะนั้นเมื่อเห็นสถานการณ์เริ่มรุนแรงขึ้นจึงคิดว่าที่มีอยู่ไม่น่าพอจึงเปิดพื้นที่ว่างสร้างโรงพยาบาลสนามเพิ่มโดยสร้างเป็น2อาคารรองรับได้ถึง 1,000 เตียงเมื่องานเริ่มเดินไปก็มีเพื่อนมีคนรู้จักเข้ามาช่วยทั้งช่วยสนับสนุนเงินและสิ่งของต่างๆรวมทั้งพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกที่ส่งกำลังเจ้าหน้าที่ทหารช่างมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการก่อสร้างโรงพยาบาลสนามพร้อมจัดกำลังขนเตียงสนามมาจัดวางในพื้นที่ก็เป็นกำลังใจที่เข้ามาช่วยกันจากวันนั้นจนถึงวันนี้ระยะเวลาราว1 เดือนโรงพยาบาลสนามแห่งนี้ก็กำลังจะเสร็จโรงพยาบาลสนามจุดแรกก็ใช้งานได้ความเหนื่อยที่มีก็เบาบางลงแต่สิ่งที่ตนเองอยากบอกก็คืออยากให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครได้รับรู้ว่า คำสัญญาในวันนั้นตนเองทำเรียบร้อยแล้ว และอยากให้ท่านผู้ว่าหายป่วยและกลับมาเห็นความสำเร็จที่เกิดขึ้นในวันนี้ ที่ไม่ได้เกิดจากตนเองเพียงคนเดียว แต่เป็นความสำเร็จที่หลายคนร่วมด้วยช่วยกัน วันนี้มีโรงพยาบาลสนามต่างๆ เกิดขึ้นมากมาย และสิ่งที่ท่านเป็นห่วง วันนี้ทุกคนก็ได้ช่วยกันทำสำเร็จแล้ว
ผมเนี่ยได้ยินที่ท่านพูดกับผมนะครับว่าก่อนที่จะเข้าโรงพยาบาลเนี่ย นายกนาครับ นายกนาต้องช่วยผมนะครับผมจะไม่ไหวแล้วนี่เป็นน้ำเสียงของท่าน ก่อนที่จะโทรหาท่านแล้วก็ ไม่ได้รับสายกันนะครับก็มารู้ข่าวตอนหลังว่าท่านก็ป่วยเข้าโรงพยาบาลอยากบอกท่านผู้ว่านะครับถ้าได้ยินเสียงผมเนี่ยนะครับก็ ผมพูดแล้วก็มีความรู้สึก มันตื้นตันใจนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนเนี้ยผมได้ ทำในสิ่งที่ท่านอยากได้สำเร็จแล้วนะครับก็อยากถ้าท่านทราบเนี่ยก็อยากให้รับรู้นะครับว่านายกวัฒนาเนี่ยตอนนี้ทำโรงพยาบาลสนามนะครับหรือศูนย์ห่วงใยคนสาครเนี่ยที่ท่านตั้งใจนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็วันศุกร์ก็จะใช้งานได้แล้วนะครับ ก็อยากให้ท่านนะครับมา ออกมาเร็วๆครับมาต่อสู้เรื่องโควิดเนี่ยไปด้วยกันนะครับ
นายกวัฒนาทิ้งท้ายว่าตอนนี้ที่ดินว่างเปล่าในจุดนี้ยังมีอีกหลายไร่ ซึ่งหากใครที่อยากสร้างโรงพยาบาลสนาม ก็ให้มาใช้ที่ดินของตนเองได้ เพราะหากสร้างใกล้กันระบบการดูแลก็จะง่ายขึ้น สุดท้ายได้ฝากบอกชาวสมุทรสาครว่า วันนี้ทุกคนต้องช่วยกันแล้ว และอยากให้ทุกคนมองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเป็นตัวอย่าง ท่านไม่ใช่คนสมุทรสาคร แต่ก็ยังทำงานหนักเพื่อคนสมุทรสาครขนาดนี้แล้วคนบ้านเราเองทำไมถึงไม่ช่วยกัน
พี่น้องชาวจังหวัดสมุทรสาครครับตอนนี้หนึ่งนะครับเราต้องช่วยกันนะครับ เพื่อให้วิกฤตครั้งนี้มันผ่านไปให้ได้ช่วยเหลือตัวเองตอนนี้ก็คือนะครับล้างมือบ่อยๆใส่แมส 100% เลยไปไหนคือต้องใส่แมสตรงไหนที่เสี่ยงก็อย่าเพิ่งไปนะตอนนี้นะครับ ก็อยากให้เราช่วยอะไรไม่ได้ก็อย่าด่ากันนะครับให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเหมือนผมเองเนี่ยเหนื่อยนะครับแต่ถ้าผมไปอ่านในคอมเมนต์มันก็ทำให้ชีวิตเนี่ยเฮ้ย ก็มีอยากจะต่อสู้ให้ทำให้นะครับมันก็เป็นสิ่งที่เรา ภูมิใจนะครับไม่เหนื่อยทุกคนก็รู้ไปแล้วผู้ว่าแกก็ร่างกายแกก็ไม่ได้ปกติเหมือนพวกเราด้วยซ้ำแกยังแบบ สู้ขนาดเนี้ยแล้วผมก็อยากฝากบอกทุกคนด้วยครับว่าผมก็ ไม่ใช่อยากได้หน้าอยากได้อะไรทั้งสิ้นนะครับอยากจะให้ตรงเนี้ย เป็นที่นะครับกำจัดเรื่องโควิด นะครับของจังหวัดสมุทรสาครนะครับซึ่งผมเนี่ยให้เพิ่มได้นะครับในตรงนี้ ถ้ามีผู้ป่วยติดมากกว่านี้อีกนะครับเพื่อให้ โรคโควิดไปจากจังหวัดสมุทรสาครให้เร็วที่สุดนะครับ